สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ยายจ้อยอีสานฝรั่ง พามาชมวิวหิมะพี่น้อง อืม พามาชมวิวพี่น้องจ้าเมื่อวานยายจ้อยบ่มาพี่น้อง บ้านยายจ้อยไปธุระนั่นเหรอเนาะ มามาพี่น้องพาไปเมืองวิว ชมวิวหิมะค่ะ เที่ยวบรรยากาศธรรมชาติฤดูหนาว อยู่ห่มบวกพี่น้อง มาเที่ยวห่มบวกคนเขามาเที่ยวเต็มอยู่นี่หมู่บ้านนี่เห็นบนห้อยยางคนเต็มอยู่หมู่บ้าน นี่หมู่บ้านคนมาบักหลายเด้นี่พี่น้องหิมะมันลงเนาะ บ้านข่อยผันว่ามาหมู่บ้านข่อยผันไปอัน ไปไปกินบุฟเฟ่พี่น้องไปแล้วบ่ได้กินจ้อย อันมันอังพี่น้องบ่ได้จองเนาะ บ่ได้จองบ่นี่เลยบ่ได้กินจ้อยบุฟเฟ่ เลยบ่ได้มาทัน มาพี่น้องมา ตามยายจอยมาเนี่ยมีอะไรพี่น้องจ๋า มาชมวิวเนาะค่ะเนาะชมวิวหิมะ อ่ะ ย่างกับพ่อใหญ่พี่น้อง คนเขาก็มาย่างหลายเลย คนเขามาตั้งวันเลยเห็นบ่ย้อยมาย่างเต็มอยู่หนึ่งวันเนี่ย เขามาชมหิมะเนาะค่ะเนาะ เขาขึ้นมานี่หิมะมันสิลงปักหลายพี่น้อง หิมะมันสิลงเต็มเลยล่ะ แต่ว่าปีนี้มันบอกกับบ่หลายคือกับว่าหลายเนาะตามมันหลายหมองนี้บ่เห็นต้นไม้หรอกพี่น้องจ๋ามีแต่หิมะ ปีนี้บ่หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเมืองอีกก่อนนะเสียมันลงหลายกว่านี้เนาะ อืม อืม แต่หิมะเด้อพี่น้องนะ อืม อืม รับวะ พระเอกละครทีวีข่อย เช้าปีเล่นข่อย อืม พระเอกบ้านยายจอยนะกันเนาะ ว่ากันนะว่ากัน พระเอกบ้านข่อย สำหรับบ้านข่อยคนเดียว นี่พี่น้องเดินชม จุดชมหิมะมองนี้เลยพี่น้องจ้า คนก็สิมาเต็มลำวันสิแม่นมึงห้อยคนเต็มอยู่พี่น้องคน ห้อยคนมาหังวัน วันสิบักหลายไปแล้วนี่คนมา มาบักคักไปเลย นี่ จุดสูงสุดพี่น้องเห็นปะ หิมะมันก็สุดลงนี่ละหลายก็มูนะเนาะ บ้านนี้มาหมดพี่น้องจ้ามาชมวิวข่อยบ้านข่อยบัด เอ้ยเห็นบ่สวยงามมาก ขาวไปหมดพี่น้องจ้า เออ อยู่ห้องบวกพี่น้องจ้าอยู่ห้องบวก นั่นห้องบวกพี่น้องเมืองโบราณ ห้องบวกเนาะค่ะเนาะ มา มาไป อ่ะ พี่น้องจ้า เอา เจ้าจะไปยังไงมาจะไง คนมาบอกหลายหมู่บ้านนี่พี่น้องห้อยห้อยคนมาเนาะ ลมแห้งแห้งเลยพี่น้องดู ลมแรงมาก ตั้งแต่กันป้าบอกงุนพี่น้องจ้ะ บอกงุนที่ยายจอยมาล่ะ ก็สิมีหมองจุดให้คนนั่งหน้าฮ้อนนี่โอ้ยงามพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย หิมะเนาะค่ะเนาะ นี่คือหมู่บ้านกุศลหามเลยพี่น้องนี่ หมู่บ้านกุศลหาม อันหมู่บ้านซาสังหามหมู่บ้านยายจอยพี่น้องจ้านะเออเออเห็นบ่งามบ่พี่น้องจ้า สวยไหมคะสวยไหม วิวสวยๆงามๆพี่น้อง เออ งามๆเด้อ อ่ะชมวิวงามๆพี่น้อง ใส่โอ้ อุ้ยไกลรถเด้อพี่น้อง <laughs> อ่ะที่ไหนเอ็นคาเวฟ้าเรน ไป นะพี่น้องเอ้ย เห็นหิมะแล้วพี่น้องชมวิวหนาว กลับพี่น้องกลับ มากลับบ้าน เอากลับบ้านยางลงไปทางพี่เตะ ยางอ้อมพี่น้อง ยางชมหิมะ ชมหิมะมันก็หลายอยู่ดิพี่น้องจ้าเมื่อวานมันลง แต่ว่าหลายพุ่นละแต่ว่าทุกปีนี่พี่น้องจ้าปานนี้ อันตรายละ ปานนี้นี่ คันมันหลายเนาะต้นไม้นี่สิขาวไปเบิดดิพี่น้องมันสิบ่เป็นจังซี่เด้ มันสิมีต้นไม้มันต้นไม้สิบ่เห็นฮอดต้นไม้เด้ คือว่าละปีกายกับปีนี้มันบ่ทันลงพี่น้องจ๋ามันบ่ลงบ่หลาย อืม แต่มันลงหลายนี่ขาวเบิดต้นหมอกต้นไม้นี่บ่เห็นงาไม้ดอก เออ แต่ว่ามาเที่ยวกันเนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวจุดชมวิว ของแต่ละปีว่าว่าหน้าร้อนว่าว่าหน้าหนาวพี่น้องมองเนี่ย เป็นที่สวยงามสิ เริ่มแล้วลงไปวันนี้ก็ไปหาซิมบักองุ่นน่ะพี่น้องข้างล่าง <laughs> บักองุ่นก็หลายพี่น้อง ผู้ใดมีสวน ยายจอยก็ไปสวนพ่อใหญ่ลูกวิไปกินอยู่สวนเล่าเล่าว่าแพงพี่น้องสำหรับยายจอยเนาะ ชม ชมวิวหิมะอย่างเดียวแล้วพี่น้องบ่มีหยังดอกมื้อเนี่ย โอ้ย ข่อยย่างไว้บ่ได้เด้อพี่น้องเป็นน้ำแข็งมัน หิมะมันบ่หลายเนาะเนาะมันคนย่างแล้วมันมันเป็นน้ำแข็งมัน อืมห้อยกวางพี่น้องห้อยกวางยามมื้อแลง ห้อยกวางเลยพี่น้องเด้อ ห้อยกวางกวางคนมาย่าง เห็นปะ มามาจากย่างไปว่าไรนะย่างไปว่าไร ย่านมืน อืม มืนมาแล้วมันไม่คุ้มพี่น้องจ๋า นะ มันติดเต็มเลยดิพี่น้องจ๋าปีนี้บ่หลายพี่น้อง ปีนี้กับปีกายบ่หลายหรือบ่แน่หรือมันจะอาจลงอีกเนาะค่ะเนาะมันบ่ทันได้เบิดเดือนมกราเนาะ มันสิลงอีกอยู่ดอกสิแม่น ลงอีกก็เนี่ยจอยสิพามามันสิขาวบ่ได้ บ่เห็นอิหยังเลยดิพี่น้องจ๋า อืมเห็นบ่มีแต่หมองเล่นนี่ คนสิเต็มเลย คนสิมาชม อ่ะไอ้จอยพายางอ้อมแต่สำนีก็มีคนมาจอดนี่เนาะ คนสิมาเรื่อยๆเด้พี่น้องจ๋า ที่จอดรถเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่คนก็สิมาย่าง หิมะมันบ่แม่นจำนี่เด้มันเพียงเข่านี่พี่น้องจ๋าแต่สุปีว่ามันยายจอยบ่เล่นเด้ สองปีแล้วเมื่อเยอรมันบ่หนาวจัดเนาะค่ะเนาะ สองปีแล้วปีกายกับปีนี้บ่หนาวปานใด แต่หนาวสักเทียนโอ้ยลบสิบห้าลบสิบแปดแล้วพี่น้องจ๋า หิมะนี่เต็มเลย เขาก็มาย่างคือกัน รถสิบ่ขาดดอกเขาสิพากันมาย่าง มองนี่ตะกี้นี่ก็ปกติแล้วขาวโพลนนี่พี่น้อง คนที่มาปั้นรูปนั่นรูปนี่ไว้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดแต่ละครอบครัวครอบครัวมาเขาจะมาปั้นไว้เนาะเขาบักหัวแค่หลอดมานำเนาะ หัวแค่หลอดมานำเขาก็มาปั้น แต่เมืองก็อย่างนี้น่าเที่ยวมอง กันบ้านเฮานี่ติเมืองไทยติ โอ้ยสถานที่ท่องเที่ยวเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เห็นบ่เขาเฮ็ดเป็นวงกลมเห็นบ่เขาเฮ็ดเป็นวงกลมเด็กน้อยเขามาเล่น นี่เป็นป่าองุ่นพี่น้องมีแต่ป่าองุ่นเบิดบัดนี้แถวนี้ล่างลงไปฮอดพุ่นละ ฮอดหมู่บ้านกุศลห้ามพุ่นละมีแต่ป่าองุ่น เออองุ่นดำองุ่น เขียว เต็มเลยมีแต่ป่าองุ่นทั้งนั้นพี่น้อง เห็นบ่รถเขาก็เข้ามาเรื่อยๆ เขาเข้ามาเที่ยวเนาะค่ะเนาะเขามาชมวิว เขามา หั่งหนาวกับว่าย่านหนาวนะพี่น้องเด้อฮ้อนก็หั่งดีหวันหั่งหลายฮ้อนหวันหั่งห่อเขามากินบุด ห่อขนมห่อกาแฟมากินบุดเด้พี่น้องขนาดฮ้อน นี่ มีแต่ปลาองุ่นลงไปเบิดเด้อค่ะเด้อ มีแต่ปลาองุ่นทั้งนั้น นี่พี่น้องเอ้ย คนๆก็เข้าเข้าออกออกนี่นะ เพราะว่าเขามาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ เขาพากันมาเที่ยว อ้าวพี่น้องจ้าปะนี่ พี่จอยขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่ง <laughs> อันมองจุดชมวิวหิมะมองคือนำกันกับยายจอยเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนเก่าคบเพื่อนใหม่ขอบคุณทุกซับขอบคุณทุกไลค์คือเก่าละพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มีให้อีสานฝรั่งยายจอยเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เห็นปะ เห็นว่าเขามาย่างเอา <laughs> ไม่ไงนั่นแล้วหมื่น เราบ่ใส่เราเอาไม้ <laughs> อ่ะ พอดีละพี่น้องสวัสดีค่ะ